ยิ้มแปลกๆเว้ย
ได้หมายความว่า
กดมายัง อ้าว อ้าวเครื่องไหนกดล่ะทีเนี้ย ไปดูอีกเครื่องหนึ่งก่อน
iPad เออใช่ เออลืมจัด iPad มาจะมา อีลาสติกคอตตอนกาปี มาจ้ะมาจ้ะมาดูกางเกง หรือจับเออจับเรียงสีสีแบบ ที่มันเป็นอะไร แป๊บนึงนะคุณพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ครบกับ เปิดกางเกงนะวันนี้กางเกง กางเกงสี่ห้าส่วน ใช้คำว่าอีลาสติกมันคือเออยู่แบบ สี่ห้าส่วน อ๋อ lady cotton กาปี สี่ห้าส่วนนะพี่สี่ห้าส่วนกางเกงแม่บ้านนะ ลูกค้าพิมพ์อะไรมา สวัสดีค่ะพี่โมนิก้า รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูจับเซตให้ดู อืม
อืม
อยู่ไปทางนู้น
สวัสดีค่ะ จะมีอะไรถูกใจไหมวันนี้ของสั่งเมื่อวานถึงแล้วสองกระสอบ ขายดิบขายดีเฮงๆรวยๆนะจ๊ะคุณพี่ วันนี้เปิดแบบอยากให้หมดในไลฟ์อะ อวดก่อนขออวดนิดนึง รุ่นนี้ไม่ได้เปิดนานแล้วนะ เป็นกางเกงแม่บ้านนะคะ อุ๊ย อยู่ใกล้ไปไหม ตัวใหญ่โตมโหระทึกเลย <laughs> นี่อยู่ใกล้แบบใกล้เกินไปนะคะ ตัวก็เลยใหญ่โตมโหระทึก เออ ตรงละ ล็อตใหม่ ไฉไลมากแม่ มาจ้ะ <coughs> ลูกค้าอยากดูงานอะไรกันนะคะ แจ้งได้เลยคุณพี่จ๋า เป็นสีมินิมอลก่อนใช่ปะ
อืมเอาแบบสีดำเนี่ยสีเทานี่ไว้เขียวเรียงไว้
สีมินิมอล รุมโทนนะคะ เดี๋ยวให้น้องแพทโชว์ก่อน ใครจะรับแจ้งได้เลยนะคุณพี่ รุ่นนี้เป็นเกรด A นะ สวยๆเลย รีวิวน่าจะปีละสองสามรอบนะคะ ไม่เกินนี้นะคุณพี่ เอาแบบโทนเดียวกันก่อน อุ้ย พี่เจนโทรศัพท์ สวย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 เลยมีไม่เยอะนะคะ เกงแม่บ้านรุ่นนี้มีไม่เยอะนะ
เออฉันชอบพอดี
ได้สภาพ ป้ายเนี้ยได้สภาพใหม่ ใครยังไม่เคยลองลองได้เลยค่ะ โทนแบบเนี้ยนะ นะคะ
อืม
สีก่อน
ไหน
นี่ สวัสดีค่ะ เอาอะไรดีคุณพี่
ค่ะ
อุ๊ย ลีครับลีครับ ก่อนนะก่อนตัวสองตัวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูให้
ฮะ เอาอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึง
แมมกลับเหรอ
กีฬาเราเราถามเราไม่เหรอ
มาเร็วคุณพี่ หมดแล้วหมดเลยนะ ป้ายนี้นะ
ตอนนี้มีป้ายเหลือค่ะ
อุ๊ย ป้ายห้อย สวยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเข้าไปดูเสื้อผ้าโลกป้ายเหลือก่อนก็สเวตเตอร์ฮูด
เดี๋ยวอันนี้แยก
ตอน สเวตเตอร์ฮูดป้ายนกแก้วแล้วก็กางเกงกีฬา ขาสั้นเกรดบี
ให้ดูสามป้ายเลยก็ได้เผื่อพี่เขาเลือก
ป้ายเหลือง
เซเตอร์ฮูดอ่ะ
ผ้าร่มด้วย
เออ สวยนะเนี่ยลูกค้า
กางเกงกีฬา
ป้ายนี่เหรอ
เกรดเอ
ใช่ ทำไม
เจ็ดพันเจ็ดพี่พูดผิดเกรดบี
อ่ะมา โชว์ก่อน ยังดูเลย โอ้สวย ป้ายไปไหนป้ายไปไหนเลย
อยู่นี่อยู่นี่
เผื่อลูกค้าจะรับใครรับรีวิวแจ้งได้นะคุณพี่ขอบคุณสำหรับหัวใจจ้า เดี๋ยวไปหันพัดลมก่อน
อืม
เออเอาสีแบบ
อืมใหญ่
คุมโทนคลุมโทนก่อน ใครเคยเปิดป้ายนี้บ้างจ้าคุณพี่จ๋ามาแล้วนะมีไม่เยอะนะคะ กางเกงรุ่นนี้ใครรอเสร็จยัง อ่า ใครรอบ้างคุณพี่มาแล้วนะคะกางเกงแม่บ้านนะคะสี่ห้าส่วนผ้าป้ายเขียวค่ะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นงานเกรด A นะคะไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่ตัวแรกก็รีเลยอุ้ยสวยอะ ผ้าสะอาดเลยนะพี่นะรุ่นนี้เป็นงานเกรด A ไม่ผิดหวังนะคะแบรนด์อีกแล้วค่ะเนี่ย สวยๆเลยป้ายห้อยไซส์ดีไซส์กำลังขายนะจ๊ะไซส์จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด บวกลบค่ะรุ่นนี้งานค่อนข้างสะอาดเลยคุณพี่ใครไม่เคยลองแนะนำให้ลองได้เลยนะคะมาไม่เยอะนะคุณพี่จ๋ามาแบบนิดๆหน่อยๆนะคะพอหอมปากหอมคอให้ลูกค้าแบบว่าหายคิดถึงนะคะ ใครเห็นคลิปนี้รีบสั่งเลยคุณพี่เป็นรุ่นที่ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆเลยนะคะงานสะอาดเกรด A เอาไปไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะเห็นไหมป้ายห้อยอีกแล้วค่ะโดยรวมงานเขาค่อนข้างสะอาดนะคะคุณพี่ลงตลาดเช้าตลาดเย็นไลฟ์สดออนไลน์รุ่นนี้คือตอบโจทย์เลยค่ะ สีดำสวยๆเลย อย่างเนาะ คาโก้ขายาวหมดค่ะพี่ไม่พอรีวิวเลย พี่ไม่เอาเซตสีสันมา เออ มาจับเซตก่อน
ให้พี่เน่เรียนให้หน่อย
ไม่เดี๋ยว อันไหนไม่ใช่สีสันก็ออกไป อ่ะเธอเรียงสีเลย วางนี้ใครรับรีวิวแจ้งได้นะคุณพี่ ต้นทุนสิบกว่าบาทเท่านั้นนะคะเราได้เกรด A ได้งานสวยได้งานเกรด A เอาไปไม่ต้องคิดเยอะนะคะขายได้แทบทั้งลูกเลยค่ะยกไปหนึ่งกระสอบก็คือได้แบบร้อยกว่าตัวเลยนะ โอ้โห ป้ายห้อย
มันสวย
เดี๋ยวจะแยกเซตสีสันกับสีคลุมโทนให้พี่ๆได้ดูก่อนนะ สีแดงมีแหละ
สีเราสวยเนาะ
นี่นี่นี่สี โอ้โห ดูสี ใครรับรีวิวส่งฟรีเด้อคุณพี่เด้อไม่เสียค่าขนส่งนะจ๊ะ
มีสี
ฮะ
สีเขียวอะ
เขียวยังไม่มี อุ้ยแบรนด์ล็อกสวยเลย สวยเนาะ ป้ายนี้งานสวยนะพี่ ป้ายห้อยเยอะมากเลยอะ เรียงยังเธอเรียงยัง
ไม่ฉันจะเอาสีอื่นมาแซมไง
โอ้โหย ป้ายห้อยค่ะพี่ เป็นยวงแบบนี้เลยยังไม่ได้ใส่เลยอะ
เธอมา
สองพันแปด เท่าเดิมเลยคุณพี่มาไม่เยอะนะรุ่นเนี้ย มีแค่สิบกระสอบสุดท้ายนะคะ มาแค่นี้แหละพี่จ๋า ใครรอนี่รีบเลยลงใหม่ๆเลยเนี่ยสวยๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นเอวยางยืดน่ารักมากอะพี่ ป้ายห้อยอยู่เลย ยังไม่ได้ใส่ค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะเลย เอาไปคือขายได้เลย ได้ใช่ แล้วเนี่ย
นี่แหละฉันจะเอามาใส่แทน
อ่า อุ้ย สวยอ่ะ คุณพี่จ๋า กี่กิโล สี่สิบห้า กิโลค่ะ ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบเลย ใครรับกระสอบรีวิวเลยนะคุณพี่นะ ส่งให้ฟรี ไม่มีค่าขนส่งนะคะ มา ใครให้ดู เนี่ยคุณพี่สวยนะตัวเนี้ย แต่ว่ามันเลอะเห็นไหม มันไปแบบเลอะฝุ่นนิดนึง หูพี่ใครจะให้ดูขนาดนี้ฮะ สวยเอาไปคลีนเพิ่มนะ อ่ะเดี๋ยวใครให้ดูเซ็ตสีสันรับรีวิวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูคุณพี่ โชว์ให้ดูได้ทั้งลูกเลยนะคะ เพราะว่างานเขาเป็นเกรด A นะ เดี๋ยวใครโชว์เลยเนี่ย อันนี้มันจะเป็นเซตสีสันนะคะ คุณพี่เห็นไหมงานสะอาดสะอาดเลยค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยแค่สิบกว่าบาทเท่านั้นนะคุณพี่จ๋า ยกไปหนึ่งกระสอบเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยจ้า โอ้โหดูสีดิ ในกระสอบอะส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นสีคลุมโทนค่อนข้างเยอะนะคะ สีสันก็มีบ้างแต่ว่าจะเนี่ยน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคุณพี่ แกเลียนไปนะคะ ส่วนมากอะสีคลุมโทนอะเขาจะค่อนข้างขายดีนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่เขาจะชอบเนาะพี่เนาะ มันแมทกับเสื้อผ้าได้แบบว่าหลายเฉดสีนะคะ สวยๆเลยคุณพี่ยกกระสอบไปแล้วนะคะ ให้เปิดคัดแยกตัวสวยๆแล้วเอาไปรีดนะคะ จะได้ทำราคาได้นะคะ สี่ห้าส่วนยีนมีราคาเท่าไหร่ พี่สุการดา สี่ห้าส่วนยีนตอนนี้เหลือแค่รุ่น สองพันห้าร้อย ค่ะคุณพี่เนาะ ม้าลายใช่ไหม ม้าลายกับเหลือง เหลือป้ายม้าลายกับป้ายเหลืองที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่กี่วันนี้นะ จะมีม้าลายกับเหลืองนะคะ สองพันห้าร้อย เป็นเกรด A นะ อุ้ยดูดิ ลายก็จะมีบ้างคุณพี่
มีบ้างเนาะ
ฮะ
แต่มันก็น่ารักด
เออี ลายมีบ้างนิดหน่อยๆนะคะ
อุ้ยอันนี้กระเป๋าข้าง สวยอ่ะ
ไหน
อ่ะเดี๋ยวโชว์นี้ก่อนตัวนั้นเออ
เออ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 แยกแยกไว้น่ารักนะ เนี่ยพี่ไซส์ดีไซส์กำลังขายเลยเออ
ใส่แม่บ้านเราเนี่ยแหละ
ยี่แปดถึงสามแปดบวกลบอ่ะรีดอย่างเดียวเลยจ้ะอุ้ยป้ายห้อยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะ
เฮ้ยแต่มันออกป้ายห้อยนะ
โอ้โหป้ายห้อยอีกแล้ว
อืม
ออกป้ายห้อยเยอะเนาะลูกนะ
อืม
พี่คือแคร์ให้ดูได้ทุกตัวนะงานค่อนข้างสะอาดเลยเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ
ตัวนี้น่ารักมากเลย
คัดเอาแต่ตัวสวยๆก็พอจ้ะ
เดี๋ยวต้องโชว์กระเป๋าข้างก่อน
ไหนมีป่ะกระเป๋าข้าง อันนี้เหรออันนี้เรียบๆใช่นี่ไงกระเป๋าข้างก็มีข้างเดียว
เฮ้ยออกกระเป๋าข้างด้วยอ่ะพี่
โอ้ อันนี้ได้เลย มีอีกมีอีก คุณพี่
สีน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ
จะต้องวางสีน้ำตาลตรงนี้ สีนี้น่ารักอ่ะ
อันนี้เสียงตานี้ค่ะ
พี่
นี่อันนี้เป็นกระเป๋าข้างน่ารักมากๆเลยค่ะคุณพี่จ๋า กระเป๋าข้างสวยๆแบบนี้คุณพี่ทำราคาได้นะถ้าใครเจอคาโก้ที่มันมีกระเป๋าข้างแบบนี้คุณพี่ของผู้หญิงน่ะลูกค้าแคร์ขายได้ตัวละร้อยนะ คุณพี่จ๋าไม่เกินจริงนะเอาไปรีดนิดหนึ่งนะคะจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเนาะ สวยๆเลยอะแล้วงานสะอาดด้วยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างนะคะอยู่ในระดับที่น้อยนะคุณพี่เพราะเขาเป็นงานเกรด A ค่ะค่าโดยรวมสะอาดเลยป้ายนี้ของมาไม่เยอะนะใครที่เห็นคลิปนี้ให้รีบสั่งกันได้เลยนะคะโอ้โหป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ งานสวยงานสะอาดคุณพี่และของก็แบบนานๆมาทีด้วยนะคะใครขายงานแม่บ้านรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคุณพี่นะ เป็นผ้าคอตตอนโอ้โหแบรนด์หมดเลยเหรอ
อืม ให้ดูก่อน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่ ดูแบรนด์ค่ะคุณพี่จ๋า นี่ แบรนด์สวยๆเลยเนี่ย คัดขายนะได้หนึ่งกระสอบนะหนึ่งร้อยห้าสิบตัวบวกลบคัดเอาแค่ร้อยตัวนะคะคุณพี่เอาไปรีดขึ้นไม้แขวนสวยๆขายตัวละแปดสิบ แปดพัน บาทแล้วค่ะกำไรเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคุณพี่นะส่วนน้ำสองหางผ้าขายราคาลดหลั่นกันลงไปตามความสวยได้เลยนะคะ โอ้ยมาอีกแล้ว มาหลายตัวเลยนะเนี่ย เห็นไหม สวยเลยโอ้
ใครรับรีวิวเนี่ยพี่
โห ใครรับรีวิวอ่ะ ซี เค สองตัวเลย พี่สวยมาก พี่จ๋า อุ้ย สวยๆเลยนะคะ โอ้โห ผ้าดีอ่ะพี่อันพวกนี้ขายได้หลักร้อยเลยนะ
อะไร อืม
ติดป้ายห้อยหลายตัวเลยค่ะ ใครจะสั่งรีบสั่งนะพี่ของแค่มีไม่เยอะนะ ป้ายนี้นะ โอ้โห สีแบบมินิมอลสวยมากอะเธอ
<laughs>
ไซส์ดีมากเนี่ยพี่สามแปดสี่สิบ ไซส์กำลังขายเลยนะ ไซส์แม่บ้านเลยอ่ะ แม่บ้านบ้านเราเลยอ่ะ นี่ อุ้ยสวย ใครรอรีวิวอะไรพิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลย ถ้าของแค่มีแค่เปิดให้เลยค่ะพี่ สเวตเตอร์มีแต่ ยู เอส จ้า เกาหลีบ่มีเลยเนี่ย สวยๆเลยพี่ ไซส์เนี่ยสามแปดสี่สิบคือมีแน่นอน พี่จ๋าเอาไปก็คือแบบได้ลูกค้าแม่ๆแน่นอนนะคะนี่ ปลายหอยรีดเลย รีดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเยอะเนี่ย ยี่แปดถึงประมาณแบบ สี่สิบ
สี่สิบอืม
อ่า ยี่แปด ยี่แปดมีนะ
ใช่ยี่สิบแปด
ยี่แปดถึงสี่สิบค่ะ ไซส์ ไซส์ดี ไซส์กำลังขายเลย
นี่ค่ะค่ะมิเตอร์ไอ้เขียว
อุ้ยน่ารักเห็นไหม รีดเพชรสวยๆเลยค่ะ
ไม่ไอ้นี่ให้พี่หน่อยเขียวมันเยอะเกิน
เรียงเรียง เหมียวเรียงเสียมิเสีย เรียงสี
เออเขียวมันเยอะเกินเอาออกบ้าง
ชมพูก็เอาออกบ้างเออ
โอ้โห
แต่ป้ายห้อยเอาไว้นะ รีวิวโอโอยืด oversize ไหมครับ มีเยอะไหมน่าเลย ยืด oversize เราอะมีไม่เยอะเลยคุณพี่มีสิบลูกเอง ป้ายห้อยค่ะ อยากอยากดูรีวิวเหรอคุณพี่ อยากดูรีวิวสิป่ะ มีป้ายอะไรเรา มงกุฎกับธงเยอะป่ะหรือมงกุฎเยอะ มีมงกุฎกับธงอ่ะ พี่อยากดูรีวิวป้ายอะไร โหดูดิ ใครขออะไรมาก็จะเปิดให้หมดเลย เก็บเลยเก็บเลยเลย อันนี้พอละ
อืม
ไปรอหมิวเรียงก่อน
จะได้
หมิวเรียงวันนี้นะ
เออกำลังอยู่กำลังอยู่เอาก็เซตต่อไปเอามินิมอลนั่นน่ะ
เออ เออมินิมอลเลย
ใช่ป่ะ
เธอไปช่วยหมิวไหมล่ะ
มามา
อะไรมาส่งให้พี่ กระสอบกี่ตัว สี่สิบห้า โล หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบค่ะ ต้นทุนแค่ สิบ กว่าบาท พี่ได้งานเกรด A ขายไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ไม่ต้องปวดหัวอะไรเลย เพราะผ้าเนี่ย พื้นฐานเขาเนี่ยเป็นเกรด A ผ้าเขาค่อนข้างสะอาดค่ะ พี่แม่กดพัดลมหมุนเลยร้อน นี่เห็นไหมโชว์ให้ได้ทุกตัวค่ะพี่ กระสอบเนี่ยมันจะมีตัวสวยมากตัวสวยน้อยนะ คุณพี่เอาไปเนี่ยคัดเอาแค่ร้อยตัว ร้อยตัวเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ขายตัวละเจ็ดสิบเก้า เจ็ดพันเก้าร้อย ขายตัวละแปดสิบก็ แปดพัน ขายตัวละเจ็ดสิบบาทก็ เจ็ดพัน บาทแล้วค่ะพี่จ๋า ส่วนอีกห้าสิบตัวน้ำสองนะคะ หรือทรงที่แบบเราไม่ชอบไม่สวยไม่ถูกใจเราอ่ะ พี่สามารถขายแบบ ห้าสิบบาทก็ได้นะ ขายราคาลดหลั่นกันลงมา เพราะว่าเราอ่ะกำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วนะคะคุณพี่ นี่ ให้ดูได้หมดเลยนะคะ เอาเพิ่มไหมคุณพี่งานสวยนะ ขายผู้หญิงไหม ขอบคุณนะคะ ขายดีๆค่ะ เฮงๆจ้า ไหนเนี่ย ใครขายแม่บ้านเนี่ย อุ้ย
แป๊บนึงพี่เมฆนับอยู่เหรอหนู
ยีไลท์เหรอพี่เมฆ โอเค
พี่ได้งงแล้วไหม
สีดำเนี่ย สวย สีดำเนี่ยขายดีนะพี่ ขายดีเลยสีดำ
ค่ะ
ไหม ให้ดูผ้าใกล้ๆเนี่ยมีกระเป๋าสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถมารับของเองที่หน้าโกดังได้นะ มารับเองได้แล้วก็จัดส่งได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย อุ้ย แบรนด์อีกแล้วจ้ะ นี่ สวยๆแล้วพี่
เอาสีฟ้าออกไปแล้ว สีฟ้าค่ะ
สีดำมาให้ลูกค้าดูหน่อยเลย ลูกค้าบางคนชอบสีดำ
เอาไว้นี้นะไอ้หนู
เคยสั่งกระสอบ สามพันหนึ่ง สวยทุกตัว พี่บุญตาลองรุ่นนี้ยัง รุ่นเนี้ย สองพันแปด สี่สิบห้ากิโลค่ะ สวยนะ สวยไม่แพ้กันเลย สองป้าย สามพันหนึ่ง ก็ลูกค้าติดเยอะค่ะ โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองค่ะพี่ ไม่มีปลายทางแต่ว่าส่งจริงแท้แน่นอนนะคะ เราอยู่ สายผ้ามือสองมา สิบ ปีแล้วค่ะ ไว้ใจได้แน่นอน ไว้ใจได้แน่นอนค่ะ เรามีหน้าโกดังลูกค้า ครั้งแรกอ่ะ เพื่อความสบายใจลูกค้าอาจจะมาที่หน้าโกดังเราก่อนก็ได้นะคะ แล้วครั้งต่อไปค่อยสั่งก็ได้ แต่พี่พี่ดูได้เลย ใครมีรีวิวไลฟ์สดแบบนี้พี่มั่นใจแน่นอนค่ะพี่จ๋า ผ้าสะอาด ป้ายเขียว ป้ายไปไหน
เอา ไป
ป้ายเขียว ป้ายเขียว เดี๋ยวใครให้แคปพี่จ๋า เดี๋ยวแค่ให้แคปนะ เออ เอาออกเลย เดี๋ยวโชว์ลูกค้าแค่นี้ก่อน เนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละพี่ เพราะว่างานรุ่นเนี้ยนะ มาแล้วจ้า โหเสียกว่าจะมารีวิวจะเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวรีวิวเสื้อยืด oversize นะเสี่ย คลิปต่อไปเผื่อเสี่ยจะเอานะ เอาละเลเก็บเลย ป้ายห้อยค่ะ ป้ายห้อย เตรียมตัวแชร์คลิปต่อไปได้เลยค่ะเสี่ย อุ้ยตัวนี้ผ้านี้ผ้าดีมากเลยอะ ผ้าฝ้ายเนี่ยพี่เห็นไหม ผ้าฝ้ายสวยๆเลย ไป อุ้ย เราไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคุณพี่ ว่า งานออกประมาณไหนเด้อใครที่อยากดูเสื้อยืด oversize นะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคุณพี่นะเนี่ยโอ้โหดูดิ ป้ายนี้งานสวยนะทุกคนใครไม่เคยลองแค่แนะนำเลยค่ะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนคุณพี่จ๋า สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นพี่ต้นทุนแค่สิบกว่าบาทได้งานเกรด A ขายได้แทบทั้งลูกนะ ขายแบบไม่ต้องคิดเยอะคิดแยะใครสนใจทักข้อความสอบถามได้เลยนะคะ